จังหวัดลพบุรีประชุมเตรียมความพร้อมต้อนรับเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศและสื่อมวลชนต่างประเทศมาเยือนลพบุรีในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ วันที่ 10 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมปางสามยอดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการต้อนรับคณะเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศและสื่อมวลชนต่างประเทศมาเยือนจังหวัดลพบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม สืบเนื่องจากจังหวัดลพบุรีได้รับการประสานงานจากกระทรวงการต่างประเทศว่าคณะเอกอัครราชทูตจำนวน 50-60 คน จาก 22 ประเทศจะเดินทางมาเยือนจังหวัดลพบุรี โดยจะเข้าเยี่ยมคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และเยี่ยมชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดลพบุรีในวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีกำหนดการเข้าเยี่ยมชมที่พระนารายณ์ราชนิเวศน์เพื่อศึกษาประวัติความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับต่างประเทศในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในเวลาต่อมาเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย ผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศและสื่อมวลชนต่างประเทศ เข้าไปเยี่ยมชมบ้านหลวงรับราชทูตหรือบ้านวิชาเยน เพื่อศึกษาการเปิดโลกการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาวเปอร์เซียและชาวตะวันออก จากนั้นคณะได้ไปเยี่ยมชมพระที่นั่งไกรสรศรีหราช ณ พระที่นั่งเย็นหรือพระตำหนักทะเลชุบศร โดยจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของคณะที่จะเดินทางไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีรายงานสวัสดีครับ
ยกเป็นเมืองหลวงสำรองเกิดกองเกรียงไกลพระราชวังสร้างไว้กว้างใหญ่สดใสเรื่องรอง ลพบุรีเมืองนี้รุ่งเรืองเรื่อยมาทั้งการศึกษาการค้าและการปกครองอุตสาหกรรมเกษตรกรรมข้าวน้ำเนืองนองมหาชนแส่ซองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ ต่อมาอยุธยารุ่งโรจน์พระนารายณ์ทรงโปรดสร้างเมืองลพบุรีขึ้นใหม่ ยกเป็นเมืองหลวงสำรองเกิดกองเกรียงไกลพระราชวังสร้างไว้กว้างใหญ่สดใสเรื่องรอง ลพบุรีเมืองนี้รุ่งเรืองเรื่อยมาทั้งการศึกษา การค้าและการปกครอง อุตสาหกรรมเกษตรกรรมข้าวน้ำเนืองนอง มหาชนแซ่ซ้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์